สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินเปล่าทำเลทองนะคะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเปล่าสำหรับการลงทุนค่ะทำหมู่บ้านจัดสรรสบายเลยนะคะทุกท่านตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินเปล่าบางรักน้อยราชพฤกษ์พื้นที่สีเขียวขนาด สองไร่สี่สิบตารางวาค่ะ ราคา ไร่ละ สิบสองล้านบาทนะคะ ซึ่งทางด้านผู้ขายบอกว่าราคานี้ต่ำกว่าที่ตรงอื่นนะคะ ในบริเวณนี้โดยปกติ เจ้าของอื่นขายกันไร่ละ สิบสี่ล้านนะคะ ค่าโอนผู้ขายออกให้ค่ะ เป็นพื้นที่สวนเดิมนะคะ อยู่ติดกับสวนทุเรียนดังที่ขายแพงที่สุดค่ะ เข้าออกก็ได้หลายเส้นทางนะคะ ทางรัตนาธิเบศร์ทางราชพฤกษ์ค่ะ พื้นที่ สองไร่สี่สิบตารางวานะคะ ไร่ละ สิบสองล้านบาท สนใจลงทุนกับที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เพราะ JK โน ก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านชมเท่านั้น JK โน ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ แต่ถ้าหากท่านต้องการให้การสนับสนุน JK โน นะคะ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อให้รางวัลได้เลยค่ะ ในวันนี้ JK โน แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ